สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายตู้กิจกรรมของ 9 ปีนะครับ โดยเป็นตู้เลือกตัวละครมาทั้งหมด 10 ตัวละคร แล้วสุ่มออกมา 1 ตัวละคร เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตู้กันเลยดีกว่า สำหรับรายละเอียดตู้นะครับ เลือกตัวละครมา 10 ตัวละคร แล้วสุ่มออกมาจากที่เลือก 1 ตัวละครนะครับ เป็นตู้ที่มาในช่วงฉลองครบรอบ 9 ปีของเกม Bleach Brave Souls นะครับ โดยจะมาตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมเวลาบ่าย 2 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมเวลาบ่ายโมง59 นาทีมีระยะเวลาประมาณ 1 เดือนกว่าๆซึ่งตัวละครในตู้นะครับก็จะมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลัก หรือว่าใช้ตีกิลนะครับ PVP หรือลงบันทึกสงคราม หรือการ drop น้ำหอมเล็ก น้ำหอมใหญ่ หรือหยดน้ำต่างๆนะครับ โดยทุกคนสามารถกดดูตัวละครได้ตรงปุ่มตัวละครนะครับ ก็จะมีตัวละครต่างเขียนไว้ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเอเชียหรืออังกฤษก็ได้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ตามเซิร์ฟที่ทุกคนเล่น แต่อันนี้คือเซิร์ฟญี่ปุ่นก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนก็สามารถ เช็คตัวละครได้ว่าต้องการตัวละครไหน หรือทุกคนสามารถกดเข้ามานะครับตรงนี้ได้ แล้วก็ดูตัวละครเลยไล่ไปเรื่อยนะครับ ว่ามีตัวละครไหนที่ต้องการ ทีนี้ไกด์จากเพจเรานะครับ ย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นไกด์จากเพจเราเฉยๆทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมหรือความต้องการของตนเอง หรือว่าดูจากหลายๆช่องนะครับ มาแล้วก็พิจารณาตามความต้องการอีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นไกด์หนึ่งแล้วกันที่ให้แฟนเพจเก็บไว้พิจารณา โดยไกด์แรกก็คือตัวละครหลักนะครับ ตัวละครหลักก็คือเป็นตัวละครที่ผมมองว่าสามารถใช้ลงฟาร์มต่างๆได้ อย่างเช่น ดันแต้ม หรือว่าใช้ ลงดัดอื่นๆทั่วๆไปที่เราใช้แบบ ตัวละครในการวิ่งอ่ะทุกคนเป็นตัวหลักในการวิ่ง หรืออาจจะเป็นการตีกิลนะครับ หรือว่าลงหอคอยด่าน PVE ต่างๆทั่วไป ตัวละครหลักจะใช้ลงได้ค่อนข้างดีมาก ซึ่งผมแนะนำว่าให้ยึดทางซ้ายก่อนนะครับ เพราะว่าตัวค่อนข้างใหม่กว่า ตัวแรกก็คืออิจิโกะควินซี่สีเขียวนะครับ อันนี้ก็เก่งมากครับ ตีกิลก็ได้ โกะส้ม 7 ปีก็เก่งเหมือนกันสำหรับสีส้มนะครับ แล้วก็ อุนฟ้านะครับ ร่างรีเมคนะครับ ก็เก่งเหมือนกัน อิชิระ7 ปีก็เก่ง ทีนี้ต่อไปก็จะไปเป็นตัว 6 ปีนะครับ เป็นไอเซน6 ปี แล้วโกอาแล้วก็มายุริ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนอ่ะเลือกจากด้านซ้ายเป็นหลักก่อนนะ เพราะว่า ทางซ้ายเนี่ย ตัวละครข้างใหม่และมีความเก่งกว่า แต่ว่า damage นะครับจะไม่แรงเท่ากับตัวละครปัจจุบัน เพราะว่าตู้เนี่ยมันมีช่วงเวลากำหนดว่าช่วงระยะเวลานี้ถึงระยะเวลานี้ตัวละครปัจจุบันไม่มีอยู่ ดังนั้นผมก็จะพยายามเลือกตัวที่มันแบบ ลงดาบได้ดี ลงหอคอยให้ดีตีกิวได้นะครับ แล้วก็ลงด่านต่างๆทั่วๆไปที่เราใช้แบบวิ่งเป็นตัวหลักได้ดีนะครับ ยึดเป็นตัวละครหลักนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้เล่นพิจารณานะครับ ตามความเหมาะสมว่าขาดตัวอะไร แต่ถ้าเกิดคุณมีตัวละครหลักครบแล้วก็มาดูอันที่2นะครับ คือตัวละคร PVP รอบนี้ที่ให้เลือกนะครับ ตัวละคร PVP มีตัวละครเดียวก็คือ อิชินแดงนะครับ อันนี้เก่ง PVP นะครับ เก่งมากอยู่ แล้วก็สามารถทำสาย def ชนพวกตัวละคร PVP ตัวอื่นได้ โดยเฉพาะฮิเมะ สีเขียวนะครับ อิชินถ้าทำ full def ชนได้เลยครับฮิเมะแตกเหมือนกัน ต่อมานะครับ ถ้าคุณมีตัวละครหลักหรือตัวละคร PVP ที่แนะนำไปหมดแล้ว คุณลองมามองตัวละคร drop น้ำหอมใหญ่ น้ำหอมเล็ก แล้วก็หยดน้ำในตัวละครเดียวที่มี drop ทั้ง 3 อย่างนี้อยู่ ตัวละครแรกครับท่านเทพว่ายน้ำ อันนี้คือ drop หมดเลยทุกคน ท่านเทพเป็นสีม่วงก็ drop สีส้มนะครับ น้ำหอมใหญ่ น้ำหอมเล็กหยดน้ำ ยูมิจิกะสีแดงก็ drop สีเขียวนะครับ ทั้ง 3 อย่างนะครับในตัวเดียว all in one นะครับ ดังนั้นแนะนำมากในการเลือก แล้วก็ซันเงสึสีฟ้านะครับ ก็ drop สีแดง ต่อมานะครับ อากรสีฟ้า อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ drop ที่ดีมากเหมือนกัน แล้วก็นอกจาก drop แล้วเนี่ย ตัวมันยังใช้ในการ buff ทีมในการตีกิลครับทำให้ตัวละครสีฟ้า skill แรงขึ้น 20% และ ทำให้ตัวละครยมทูตสีฟ้า damage เมื่อโจมตีติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น 40% ก็คือเอาไป buff ให้กับป้าฟ้าในการตีกิลอะไรอย่างนี้ นอกจากการ drop แล้วก็ดีเช่นกัน แล้วก็อุนส้มนะครับ อุนส้มก็คือ drop สีม่วงน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็หยดน้ำ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีตัวไหนในตัวนี้ ผมแนะนำว่าให้คุณเลือก ไว้พิจารณานะครับ เพราะว่า ตัวเดียว drop น้ำหอมใหญ่ น้ำหอมเล็ก แล้วก็หยดน้ำดีมาก 3 อย่างในตัวเดียวอาจจะถ้าคุณ มีครบหมดแล้ว คุณลองมาดูข้างล่างต่อนะครับ ก็คือเป็นแก๊งน้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กเฉยๆแต่ยังขาดหยดน้ำแต่ก็ถือว่าโอเคนะ 2 อย่างใน 1 ตัวก็คือกิมจอนะครับร่างเทศกาลสีเขียว คาโคโซไซตี้แล้วก็ เนลส้มว่ายน้ำแล้วก็ฮินาโมริสีแดงนะครับว่ายน้ำอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแฟนเพจว่ามีหรือยังหรือยังไม่มีต่อมาเป็นตัวละครที่ drop น้ำหอมใหญ่อย่างเดียวก็คือเนลแดง อันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่สามารถออกจากตั๋วได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีไม่มียังไง แต่ผมแนะนำว่ายึดข้างบนก่อนเลย แต่อย่างที่บอกทุกคนมันเป็นเลือก10สุ่ม1โอกาสพลาดก็มีสูงเหมือนกัน ดังนั้นก็อาจจะเลือกตัวพวกเนี้ยกันไว้ก่อน ออกสีไหนสีหนึ่งก็โอเค ถ้าทุกคนขาดสีนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ขาดก็ข้ามต่อไป ต่อมานะครับ ถ้าทุกคนมีข้างบนหมดแล้ว น้ำหอมใหญ่ น้ำหอมเล็กหยดน้ำใช่ไหมครับ ลองมาดูตัวข้างล่างที่เป็น drop น้ำหอมเล็ก หรือหยดน้ำหรืออื่นๆนะครับ ที่แยกออกมาอีกทีหนึ่ง โดยอันเนี้ยจะ drop ดีกว่าข้างบนตรงที่ว่า drop เฉพาะไปเลยแล้วบวก10หรือเป็นลิงก์ drop นะครับ ไม่ต้องเล่นเองแต่ว่าใช้ตัวมันเนี่ยไปลิงก์ตัวอื่นได้ ก็อย่างเช่นลิลูกาสีแดงตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ drop น้ำหอมเล็กสีเขียว10ขวด คือไอตัวข้างบนอะทุกคนมัน drop 5ขวดอะไรอย่างนี้กัน แต่ว่าไอตัวนี้นะครับมันเป็นตัวค่อนข้างใหม่ก็ drop 10ขวดนะครับมิลาโรสอย่างเงี้ยก็ drop 10ขวดเหมือนกันซุนซุนอันนี้ก็คือเป็น ตัวละครที่เป็นลิงก์ drop นะครับ คือจะเล่นเองหรือว่าเอาไปลิงก์ก็ได้ส่งผลหมด บางทีอะทุกคนตัวละคร drop มันแบบไม่ค่อยเก่งเราเล่นแล้วก็เบื่อใช่ไหมหรือว่ามันลงด่านแล้วมันผ่านยาก เราก็เอาไปลิงก์ให้กับตัวอื่น แล้วก็ ให้มันเพิ่ม drop ไปก็ได้หรือเป็นตัวข้างเนี่ยครับ ก็ได้เหมือนกัน ตัวละครที่ลิงก์เพิ่ม drop นะครับ สามารถเอาเป็นตัวข้างหรือไปลิงก์ตัวอื่นก็ส่งผลหมดนะครับ อันนี้ ต่อมาก็เป็นพวกโกะปีใหม่นะครับฮาริเบลแล้วก็โยริจิ อันนี้ผมก็ใส่เพราะว่า ตัวละครเนี่ยมันก็มีการ drop เหมือนกัน อาจจะเป็น น้ำหอมเล็กผสมหยดน้ำหรือว่าน้ำหอมเล็กผสม drop เงินหรือ 2 อันขึ้นไปเนี่ยผมก็ใส่มาเป็นตัวละครให้ทุกคนพิจารณาเลือก ต่อมานะครับกันเทนไบไล่ไปถึงคีระนักเรียนนะครับ อันเนี้ยเป็นตัวละครที่เป็นลิงก์ drop ไม่ drop หยดน้ำก็ drop น้ำหอมครับที่ผมเลือกมาเป็นตัวต่อจากพวกเนี้ยเพราะว่ามันเป็นลิงก์ทุกคนที่เนี่ย gameplay มันอาจจะไม่ค่อยดี เราก็สามารถเอาไปลิงก์ให้ตัวอื่น หรือตัวทีมข้างๆได้ คือตัวหลักอ่ะเราใช้พวกตัวข้างบนใช้ท่านเทพว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นยูมิจิกะ หรือซันเงสึฟ้าอะไรเงี้ยเป็นตัวหลัก แต่ตัวข้างเนี่ยก็เอาพวกเนี้ยใส่หรือว่ามีตัวอื่นที่เป็น drop ข้างบนอีกเหมือนกันเอามายืนข้างอ่ะเช่นซันเงสึฟ้าคู่อากรใช่ไหมครับยืนข้างแล้วก็สีฟ้าตัวอื่นที่มัน drop น้ำหอมใหญ่ แล้วเอาไอ้ตัวเนี่ยไปลิงก์เพิ่มหยดน้ำหรือเพิ่ม drop น้ำหอมเล็กเพิ่มได้อีกนะทุกคนนะผมก็เลยใส่เรียงขึ้นมา จากตัวที่มัน drop เยอะแล้วก็ drop หลายอย่าง แล้วก็เป็นตัวลิงก์ drop นะครับ และสุดท้ายพอจบที่คีระนักเรียนก็จะเป็นพวก ตัวที่ drop ติดตัวบวก5ปกติแล้ว ซึ่งผมใส่เฉพาะตัวเทศกาลนะครับ เนื่องจากว่ามันหายากกว่าตัวปกติ ตัวปกติทุกคนก็อาจจะเปิดตั๋วเปิด หลุดตู้หลุด rate อะไรเงี้ยออกมาได้ง่ายกว่า ผมใส่ไม่ครบนะครับ จริงๆมันมีเลือกตัวปกติด้วย แต่ผมไม่ใส่แล้วกัน ผมขอใส่ถึงแค่นี้พอเพราะว่าเน้นตัวเทศกาลมันหายากมากกว่าตัวปกติ แต่ไอตัวปกติที่ใส่พวกนี้นะครับ อย่างที่บอกเพราะว่ามันมีเหตุผลตรงที่ว่ามันเป็นลิงก์คุณสามารถ เอาไปลงเป็นตัวหลักของทีม หรือตัวข้างของทีม หรือว่า เอาไปลิงก์ตัวละครอื่นก็ส่งผลทั้งหมดนะครับ ก็เลยใส่เข้ามานั่นเอง ดังนั้นทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ จากทั้งหมดนี้ทุกคนต้องการตัวละครไหนก็เลือกตัวละครนั้นตามความเหมาะสมและความต้องการของ แฟนเพจนั่นเอง ย้ำนะครับว่าเป็นความคิดเห็นจากเพจทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม ต่อมานะครับ ถ้าทุกคนมีแบบตัวละครหลักตัวละคร drop แบบครบโอ้โหจนไม่รู้จะครบยังไงแล้ว drop กระจุยกระจายหมดแล้วนะครับ คุณลองมาดูตัวละครตีกิวต่อ ตัวละครตีกิวเริ่มจากยมทูตใกล้นะครับ ที่เพจเราแนะนำก็คือ แชทม่วงนะครับร่างอายาคาชิแล้วก็เบียคุยะส้ม แชทม่วงเนี่ย มี boost damage แล้วก็เป็น vortex รอบๆตัวอารมณ์แบบซุยฟงพันปีทุกคนเหมือนกัน แล้วก็เบียคุยะส้มนะครับ มีทั้งเพิ่ม killer effect แล้วก็เพิ่ม damage ระยะใกล้ ต่อมานะครับ หัวหน้าหน่วยใกล้นะครับ เป็นอาบิรามะสีส้มนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน มีทั้งเพิ่ม killer effect แล้วก็ damage ระยะใกล้ ต่อมาอุนแดงอันนี้ดีครับ มี debuff กลางโล่ แล้วก็เพิ่มผล killer effect แล้วก็เพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมเอามาใส่ให้ทุกคนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะมีผลของเอฟเฟกต์50%แล้วก็ ผลระยะใกล้ระยะไกล 30%ติดตัว ซึ่งเป็นตัวตีกิวที่ค่อนข้างดี ส่วนใหญ่นะครับ บางตัวอาจจะมีไม่ครบ แต่ว่าก็ตีกิวดีเหมือนกัน ต่อมาหน่วยสู่นะครับ ก็เป็นสกิชิมะสีแดงนะครับ Hollow ใกล้เป็นชินจิม่วงนะครับ แล้วก็ น้องหมาสีเขียวนะครับ ชินจิม่วงนี่มี boost damage นะครับ ดีเหมือนกัน ก็ สามารถใช้เป็นตัวในการ boost damage ทีมได้ ต่อมา Hollow ไกลนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นเลยไหมครับ ตัวละครแรกก็คือเจ้าแม่แห่งการ sup ของเพจเรานะครับ ก็คือฮิเมะเมดอันนี้คือมีทั้ง super boost แชร์สถานะที่ปกติ กางโล่นะครับ สามารถใช้ลงเป็นตัว boost แทน week ไหนก็ได้ ถ้าทุกคนไม่มีตัวละคร boost ใน week นั้นนะครับ สามารถใช้ฮิเมะเมดไป boost week ไหนก็ได้ เป็นตัวละครที่แบบ อแห่งการ support ตัวข้างมากๆ ทุกคน เป็นตัวที่ super boost และกางโล่พร้อม แล้วก็ใส่ skill อีกทำให้ boost ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วกางโล่ค่อนข้างต่อเนื่อง ค่อนข้าง safe มาก แล้วก็เพิ่ม damage ได้ต่อเนื่องมาก ต่อไปก็คือชูเฮเขียวนะครับ ต่อมาอารันคาใกล้ก็จะเป็น เรนจิปีใหม่ อันนี้ก็มี boost แล้วกางโล่นะครับ แล้วก็โทเซนเขียว ต่อมาอารันคาไกลก็เป็นนอยสีเขียวนะครับ เอสปาด้าใกล้ไอเซนร่างเทศกาลนะครับ สีแดง เอสปาด้าไกลก็คือยูกิโอ อันนี้มี super boost นะครับ ก็เป็นตัวตีเอสปาด้าไกลที่ดีเหมือนกัน แล้วก็อุนส้มอันนี้มี ATK 80%แต่ว่าต้องติดสถานะนะครับ แต่ถ้าเกิดติดก็คือแรงมากๆ แล้วก็อาบิรามะสีเขียว มนุษย์ใกล้นะครับ Geo Vega สีเขียว ต่อมามนุษย์ไกลนะครับ ก็คือแนะนำเป็นชินจิฟ้า ตัวละครเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่ในปัจจุบัน ก็เอาไป debuff เพื่อทำให้ตัวละครหลักเนี่ย damage แรงขึ้นได้ หรือจะเอาไปเป็นตัวข้างให้กับ week ที่ป้าฟ้าลงก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ป้าฟ้าแล้วเอาอากรเป็นตัว buff damage ให้กับทีมเนี่ย ชินจิก็เป็นตัว debuff ทำให้มันแรงขึ้นไปอีก ทำให้ป้าฟ้าจบค่อนข้างไวก็ได้เหมือนกัน แต่แนะนำว่าใช้ให้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม ต่อมานะครับไร้สังกัดใกล้นะครับ ก็คืออุราฮาระสีม่วงตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มี debuff ก็ใช้ให้กับทีมได้ แต่ว่ามันจะไม่บ่อยเท่ากับชินจิตัวบนเนื่องจากว่ามันเป็นสายโจมตีปกติ และ killer สุดท้ายนะครับก็คือไร้สังกัดไกล อันนี้ก็คังเงโรสะเป็นตัวข้างในการ ตี killer week นี้ได้ดีมาก ดังนั้นทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าขาดตัวละครไหนในการตี killer ไหน ระยะใกล้หรือไกล ผมได้แยกให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว แนะนำว่า ถ้าใครไม่มีฮิเมเมดผมแนะนำเลยคุณต้องเลือกฮิเมเมดมายืนไว้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าทุกคน ไม่มีตัว boost นะครับ damage ตัวละครหลักก็หายตัวข้างก็หายค่อนข้างเยอะ และยิ่งมีตีกิลปัจจุบันนะครับ Nightmare เพิ่มมาอีกก็ถ้าไม่มีตัว boost นี่ยากมากๆนะครับ ดังนั้นอยากให้มีฮิเมเมเนี่ยติด ID ไว้ แต่ถ้าเกิดมีแล้วคุณลองเลือกตามความเหมาะสมดูว่าคุณต้องการตัวละครไหนไปตี killer ไหน และสุดท้ายที่เพจเราแนะนำนะครับ อันนี้ก็ทำรูปไปให้แล้วก็คือ ตัวละครลงบันทึกสงครามนะครับ ซึ่งตัวละครลงบันทึกสงครามเนี่ยปัจจุบันมีทั้งหมด 3 part แต่ละ part เนี่ยมันจะ drop ถุงสี ทองแดง สีเงินและสีทอง ผมแนะนำให้แฟนเพจเลือกตัวละครแถวบนครับที่ damage คูณ 2 และ drop 100%ก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจเนี่ย ขาดของ part ไหน ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าเลือกตัวละครเทศกาลที่หายากก่อนเช่นทีเมะว่ายน้ำแล้วก็โยริจิ เพราะว่าตัวละครอื่นเนี่ยมันสามารถออกจากตั๋วได้ หรือว่า เปิดกาชาเกลือก็หลุด rate มาได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีข้างบนนะครับ ที่ damage คูณ2และ drop บวก100หมดแล้ว ให้คุณมาพิจารณาตัวที่ drop 100%นะครับเพราะว่า บันทึกสงครามเนี่ย ไอ้ damage คูณ2อย่างเดียวมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรทุกคน เราเน้นเพิ่ม drop เยอะๆ drop ถุงเยอะเพื่อไปแลกของ แล้วมันจะประหยัดตั๋วมากกว่า ดังนั้นถ้าทุกคนมี damage คูณ2กับ drop บวก100ข้างบนแล้วครบหมดแล้ว ลองมาดูตัวข้างล่างนะครับว่าคุณขาดตัวไหน จะได้เอาไปใส่เป็นตัวข้างของทีมเพื่อให้มันเพิ่ม drop เป็นทั้งหมด 300%ได้ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครบันทึกสงครามที่เพจเราแนะนำที่อัปเดตล่าสุดปัจจุบันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป แนะนำนะครับเป็นไกด์ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ โดยเป็นตู้เกี่ยวกับ การฉลองครบรอบ 9 ปีนะครับ โดยการเลือกตัวละครมา 10 ตัวละครแล้วสุ่มออก 1 ตัว ก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่มากก็น้อย อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นความเห็นจากเพจเราเฉยๆแฟนเพจสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมหรือความต้องการ ถ้าทุกคนมีครบหมดแล้วอาจจะเลือกตัวอื่นตามที่ต้องการก็ได้ครับ สุดท้ายนี้ครับขอฝากแฟนเพจทุกคนนะครับ กดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ได้ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube เพจก็ได้ จะได้รับสติกเกอร์ไว้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ ป้ายสนับสนุนข้างรายชื่อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า